สวัสดีค่ะ ครัวคุณภีมนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันในชุดแม่เสือสาวค่ะ ก็ ก่อนที่จะออกไปทานดินเนอร์ข้างนอกวันนี้นะคะ แต่พี่พิมพ์วันนี้พี่พิมพ์ วันพฤหัสวันนี้ทุกวันพฤหัสของเดือนตุลาคม พี่พิมพ์จะทานมังสวิรัตินะคะ พี่พิมพ์จะไม่เคร่งค่ะ แค่งดเนื้อสัตว์ พี่พิมพ์ทานไข่ไก่ได้นะคะ โอเคนะคะมาดูสิคะว่าพี่พิมพ์จะทานอะไรค่ะวันนี้ ผมเริ่มคลายแล้วเดี๋ยวเอาใหม่ ค่ะ ก็พี่พิมพ์ก็จะทำยำไข่ดาวนะคะ ก็จะมีไข่ดาว ขึ้นช่ายพริกขี้หนู ต้นหอม ต้นหอมผักชี มะเขือเทศ ใบมิ้นท์แล้วก็มะนาว แค่นี้แหละค่ะ ก็จะมีมันน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลนะคะ ตอนนี้พี่พิมพ์ก็ตั้งไฟไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ขอทอดไข่ก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ พี่พิมพ์ก็จะใส่ไข่ค่ะ ไข่ดาว ลงไปทั้งหมดสี่ฟองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาตัดเอาค่ะ ทำแบบว่าฉบับเร่งด่วนนะคะ เพราะว่า โอเค แล้วก็เปลือกไข่ไปทิ้งนะคะ แล้วการทำอาหารนะคะจำไว้นะคะ ถ้าเราอยากไม่เก็บครั้งเดียวให้มันเหนื่อยทำแต่ละครั้งเราก็ทำความสะอาดไปด้วยนะคะ โอ้โห ผมอะ แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นหน้าตาไข่ดาวค่ะ ใครทอดไข่ดาวไม่เป็นก็ผูกคอตายใต้ต้นมะเขือนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ ทอดไข่เสร็จแล้วนะคะ ไข่ดาวนะคะ วันนี้เราจะทำยำไข่ประกายดาวนะคะ แล้วก็ แล้วก็ผัด ผัดเห็ดคุณชายจันนะคะ ยำไข่ประกายดาว แล้วก็ผัดเห็ด ผัดเห็ดน้ำมันหอยคุณชายจันนะคะ ผัดเห็ดคุณชายจันน้ำมันหอยค่ะ โอเคค่ะ เราก็เลื่อนออกไปนะคะ โอ้ยหีแตก พูดจาไม่สุภาพเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกัน ค่ะ ต่อไปเราก็ มาตัดไข่นะคะ ตัดไข่ ไข่ดาวนะคะ เป็นชิ้นแล้วแต่ คำใหญ่คำเล็กนะคะ เอ้ย ในนี้พี่พิมพ์ก็ใส่น้ำตาลไว้แล้วนะคะ โอเคค่ะ ตัดนะคะ ตัดไปค่ะ ตัดเลยชับชับชับนะคะ อย่าเล็กมากนะคะ เล็กมากมันจะเละตอนที่เรา ขยำยำเปมันนะคะ ใครที่กินทานเจเคร่งก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าพี่พิมพ์ทานเป็นแบบงดเนื้อสัตว์ทุกวันพฤหัส ทำไมถึงเลือกวันพฤหัส เพราะวันพฤหัสเป็นวันครูในความคิดพี่พิมพ์ พี่พิมพ์เลยเลือกวันนี้ แต่ส่วนคนส่วนมากเขาจะทานเจกันวัน วันเกิดของตัวเองนะคะ แต่วันเกิดของตัวเองพี่พิมพ์ตรงกับวันอาทิตย์นะคะ เพราะพี่อยู่บ้านพี่พิมพ์ก็ สงสารสามีนะ ส่วนมากกลางวันเราก็จะไปอีทเอาก็มันก็จะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะไข่ที่เราตัดได้เจอกันค่ะ ค่ะช่วงที่เรารอให้ไข่แล้วก็ข้าวสุกนะคะไข่สุกเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราค่อยยำกันทีหลังนะคะพี่พิมก็จะมาทำการผัดเห็ดน้ำมันหอยนะคะผัดเห็ดคุณชายจันน้ำมันหอยนะคะโอเคนะคะ เห็ดค่ะกระเทียม ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการค่ะซีอิ๊วขาวตัวเด็กสมบูรณ์ซอสหอยนางรมตาแม่ครัวน้ำปลาตาปลาหมึกค่ะแล้วก็คนสวยแม่ครัวชื่อพีมค่ะโอเคนะคะ โอเคค่ะหลังจากน้ำมันร้อนแล้วนะคะก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะ ก็ การทานใครจะทานเจก็ได้ค่ะเพราะมันต้องเคร่งมันหลายอย่างพี่พิมพ์ไม่พร้อมค่ะ ก็เลยอยากจะทำเป็นแบบว่าแค่งดเนื้อสัตว์แค่นั้นเป็นพอค่ะแต่เราพวกไข่พวกอะไรอย่างเงี้ยนมพี่พิมพ์ก็ยังทานอยู่ค่ะ แล้วก็เจียวกระเทียมไปนะคะ ทำไปนะคะเราไม่ทานสัตว์ใหญ่ก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็งดเนื้อสัตว์ทานเป็นอย่างนี้ใครจะทานเต้าหู้เต้าหู้ก็ได้นะคะแต่พี่พิมพ์ยังไม่ได้ซื้อมาค่ะ นี่ค่ะเจียวเสร็จ ใกล้จะหอมแล้วค่ะแล้วก็ใส่นี่เลยค่ะเห็ด ผัดเห็ดไปค่ะก็ ผงชั้น น้ำมันหอยต้องเยอะค่ะเพราะมันเป็นเมนหลัก น้ำปลาอย่าเยอะนะคะ พี่จะใส่น้ำนิดนึงนะคะ แล้วจานนี้ค่ะไปลองมานะคะแล้วก็เทลงไปเลยค่ะ นิดเดียวค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกัน ค่ะพี่พิมก็จะใส่เรดไวน์นิดนึงนะคะเพื่อความนี้ค่ะพี่พิมจะซื้อขวดเล็กมา แป๊บนึงเดี๋ยวเปิดก่อน ค่ะก็ใส่เรดไวน์ไปนิดเดียวนะคะ อย่าเยอะค่ะเพราะเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยนะคะ อืม กลิ่นไวน์ค่ะ พี่พิมพ์ซื้อไว้ขวดอย่างนี้เพราะว่าไว้ทำอาหารค่ะง่ายๆดีค่ะ ตอนนี้ก็สุกแล้วค่ะ จะได้กลิ่นหอมไวน์ของไวน์แดงนะคะ เห็ดผัดไวน์แดงนะคะเห็ดผัดน้ำมันหอยใส่ไวน์แดงนิดหน่อยนะคะโอเคค่ะเสร็จแล้วก็ปิดไฟเจอกันจ้า นี่ค่ะหน้าตาของเห็ดผัดน้ำมันหอยใส่ไวน์แดงนะคะ ทำทานก็ได้ค่ะเป็นเมนูมังสวิรัตินะคะเป็นเจไม่ได้ค่ะเพราะพิมพ์ใส่กระเทียมลงไปนะคะโอเคค่ะ เราก็จะมายำไข่ดาวกันต่อนะคะนี่เป็นไข่ดาวที่เราหั่นไว้นะคะ ค่ะต่อไปเราก็ใส่ทุกอย่างเลยนะคะมะเขือเทศมะเขือเทศมะนาวไม่ต้องใส่นะคะใส่เราต้องบีบใส่ค่ะ พริกขี้หนูพริกขี้หนูขึ้นช่งขึ้นช่ายใส่พระพิมพ์จะเน้นผักค่ะบางคนเขาจะไม่เน้นมาก ความรู้สึกว่าผักหอมทั้งหลายอันนี้คนทานเจก็ไม่ได้นะคะเพราะว่ามีขึ้นช่าย มีต้นหอมผักชีนะคะเพราะทานเจจะไม่ได้เลยค่ะแต่พี่พิมพ์ ทานมังสวิรัติค่ะต่อไปแล้วก็น้ำปลาค่ะ ใส่เยอะนะคะแล้วก็บีบมะนาวค่ะ สามีรู้เลยค่ะตอนโทรมาถามว่าวิจะทำอะไรทานบอกอ๋อวันนี้วันพฤหัสอ๋อแกบอกอ๋อวัน vegetarian day ใช่ไหม นี่ค่ะยำง่ายๆค่ะยำไข่ดาว ใครหิวก็ทำกันเลยนะคะ ครัวคุณภีมค่ะไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากค่ะไม่ต้องสวยงามในการจัดแต่ง นัวค่ะอร่อยค่ะ เสร็จแล้วก็ล้างจานค่ะแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวพี่เดินไปหาค่ะ เพราะจานมันไม่เปื้อนเราก็แค่ ผ่านน้ำก็พอค่ะเพราะมันใส่แค่ของพวกผักเนาะ แล้วก็เอาจานลงมาค่ะก็นี่ค่ะยำไข่ประกายดาวกับผัดเห็ดคุณชายจันใส่ น้ำมันหอยนะคะ ก็ดึงมะเขือทุ่งมะเขือเทศเอามาวางให้มันกระจายสวยงามนิดนึง นะคะก็จัดแต่ง Presentation บางทีมันก็จำเป็นนะคะให้ดูสวยงามนะ นี่ค่ะ ถ้าเราเปิดร้านอาหารนะคะ เราก็ต้องทำให้มันสวยงามค่ะเจอกันเลยค่ะว่าหน้าตาประกายดาวนะคะหน้าตอนนี้ค่ะนี่ค่ะยำไข่ดาวค่ะ น่าทานไหมเอ่ย แซ่บละสิเจอกันที่โต๊ะอาหารค่ะ ค่ะช่วงชิมนะคะก็ยำไข่ดาว อือหือ ยำเข้าใจไหมคะ เปรี้ยวเผ็ดเค็มนิดหน่อยอือหือ ต่อไปจะทานเห็ดนะคะ ผัดเห็ดคุณชายจันน้ำมันหอยใส่เลดไวน์นะคะ กลิ่นของเรดไวน์มันหอมขึ้นมาค่ะ ผสมกับน้ำมันหอยโอ้ยเลิศค่ะ บ๊ายบายเก้านาทีกว่าแล้ว